เอาสวัสดียามเช้านะครับสวัสดีครับตอนนี้
ครับผมสวัสดีครับ
เราจะไปที่ไหนกันครับตอนนี้
อ่าตอนนี้เรากำลังจะไปปราสาทหินวัดพลูนะครับผมที่จำปาสักนะครับผม
ปราสาทหิน แห่งจำปาสักนะตอนนี้
ใช่ครับผมเพราะว่าปราสาทหินนี่ก็คือสร้างในราวๆศตวรรษที่สิบสองนะครับ
ครับผม
นี่เขาบอกว่าเป็นอ่าเป็นสร้างถวายพระศิวะอะไรประมาณนี้แหละครับ
พระศิ อ๋อพระศิวานะเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปชมความงดงามนะครับแล้วก็ความอ่า
ครับผม ครับผม
เรียกว่าอีกหนึ่งอันซีนของที่นี่ก็ได้นะครับผม
ครับผมเป็นศิลปะขอมนะครับผม
พอมาถึงจุดทางเข้าก็ กดเอกก็เริ่มเก็บภาพ ความทรงจำนะครับเพราะว่าที่นี่คือโบราณสถานที่ ขึ้นชื่อและเป็นมรดกโลกแห่งที่สองของลาวนะ บรรยากาศวันนี้นี่ค่อนข้างเป็นใจเรามากนะครับเพราะว่าฟ้าฝนได้ตกมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีสายหมอกลงมาปกคลุมนะครับโบราณสถานแห่งนี้ ดุจดั่งสวงสวรรค์นะครับชั้นฟ้าซึ่ง บรรยากาศเป็นใจมากๆทำให้เราได้แบบถ่ายรูปออกมาสวยงามแล้วก็เก็บความทรงจำที่นี่นะครับผม ดูนะครับอันนี้ก็คืออายุราว พันกว่าปีแล้วนะครับเนี่ยพันกว่าปีแล้ว ครับแกก็หาเหลี่ยมหามุมตามสไตล์ของแกแล้วเพราะแกก็เป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายรูปอยู่แล้ว มารอบนี้ก็ไม่ค่อยมีนายแบบนะครับเพราะว่าเด็กๆไม่ได้ไม่ไม่ได้มาด้วยคุณเอกก็เก็บภาพบรรยากาศไป ส่วนปราสาทวัดภูเนี่ยก็เขาตั้งอยู่ที่จำปาสักของลาวใต้นะครับเป็นปราสาทหินขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นในสมัยขอมเรืองอำนาจลักษณะของปราสาทนี่จะเป็น คล้ายๆเขาพระวิหารนะครับเท่าที่ดูนะครับ ครับแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นของจริงนะสำหรับเขาพระวิหารก็เคยเห็นแต่ ในทีวีในสื่อใน Google นะครับ เราค่อนข้างโชคดีนะที่มา สถานที่สำคัญแห่งนี้ซึ่งเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลกนะครับ แล้วอากาศเป็นใจขนาดนี้นะครับไม่มีแสงแดดเลยมีแต่สายหมอกนะครับที่ปกคลุมอยู่ก่อนขึ้นไปก็แวะไหว้ท้าววรปานนะครับ ระหว่างทางเดินขึ้นไปพระวิหารก็จะเจอ ต้นจำปาสักนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวนะครับ เอกก็ ถือกล้องประจำตัวของเขานะแล้วก็เดินก็บันไดก็ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับแต่ว่า ก็ไม่เป็นอุปสรรคมากนักนะครับก็เดินขึ้นได้สบาย แล้วก็ค่อยเดินขึ้นไปนะเพื่อที่จะ ไป กราบไหว้ พระประธานในวิหารนะครับ แม่สร้อยแม่กองก็เดินขึ้นนะครับ ก็แข็งแรงทั้งสองเลยนะครับเพราะเมื่อวานก็เดินขึ้น ผาน้ำไส้นะไปเจอทั้งพายุทั้งฝนนะก็ตื่นเต้นผ่านจุดนั้นมามาจุดนี้ก็บรรยากาศดี ครับฝนไม่ตกนะระหว่างที่เรา ชมบรรยากาศความงดงามของ ปราสาท หินวัดภูเนี่ยนะครับที่ของจำปาสักนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นมณฑปนะครับ หรือว่าเราเรียกว่าวิหารก็ได้นะครับ ก็จะเป็นที่ตั้ง ประดิษฐานพระพุทธรูปที่ชาวลาวสร้างขึ้นในสมัยหลังช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนตัวปราสาทวัดภูจากเทวสถาน ของศาสนาฮินดูของเขมรนะครับ มาเป็นวัด พุทธศาสนาแบบลาวนะครับ ก็ได้เป็นพระอารามหลวงด้วยนะครับ ใน ประวัติศาสตร์ ที่กล่าวไว้นะครับ นี่ก็ ไหว้แล้วก็ขอพรนะครับ ไม่รู้ว่าในใจแกขออะไรนะ อาจจะขอสนามฟุตบอลก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีรูปปั้น แบบโบราณ สมัยเป็นพันพันกว่าปีมาแล้วนะครับ คงความงดงามและคงความเก่าแก่ไว้ ก็เสน่ห์ความงาม ตรงนี้ก็ดูเก่าแก่มากครับ เอกก็ถ่ายรูปไปนะ ก็เจอเรื่องราว ลุ้นระทึกนิดหน่อยนะ หรือว่าภาพมหัศจรรย์นิดหน่อย แต่ว่า อาจจะเป็นการหักเหของแสงของแสงหรือว่า อะไรก็ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าแกก็ถ่ายภาพติดมาภาพหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหน แกบอกว่าขอเก็บไว้ก่อน ขอคิดดูก่อนนะ เป็นภาพที่แบบเห็นแล้วก็ยัง ไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ตามความเชื่อของเราที่เห็น นี่ครับ บรรยากาศเราก็ เก็บภาพไปถ่ายรูปไปนะ เห็นแบบนี้ คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับการเดินทาง มาที่ลาวนะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไกลมากเลยนะครับ จาก นครหลวงเวียงจันทร์มานี่ใช้เวลาร่วมสิบชั่วโมงเลยนะกว่าจะมาถึงที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับ
ครับ
ฝนไม่ตกมาก
เทวดา ฟ้าดินเป็นใจแค่ไหนเพราะเราเที่ยวเสร็จ ถ่ายรูปเสร็จเก็บภาพเสร็จ ได้เป็นที่ระลึกขึ้นรถเรียบร้อยฝนมาทันทีเลยครับโอ้โห ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ที่ให้เราได้มาเก็บภาพความทรงจำ ที่ปราสาทหินวัดพู แขวงจำปาสักครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ก็ โปรดติดตามใน อี พี ต่อไปนะว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็จะนำภาพบรรยากาศมาฝากให้ เอฟ ซี ยามแลง ชาแนล ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับ